สวัสดีครับ เมื่อคืนกินเลี้ยงกับ partner ญี่ปุ่นนะครับดึกเลยเช้าก็มาประชุมจริงๆอยากจะกลับไปพักงั้นนะเพราะว่าริวเคนเข้าโรงพยาบาลเนาะเคนติดอะไรบ้างนะโควิด1แล้วก็บวกด้วย RSV บวกด้วย rhino คืออะไร ไรโน ไวรัสอะไรไม่รู้แล้วก็โคโรนาอะไรอีกตัวไม่รู้สรุปเคนติด4ตัวส่วนพี่ริวเนี่ยก็ติดแค่เฉพาะแค่ RSV ฉะนั้นคนเป็นพ่อก็จะต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะแต่ว่าช่วงนี้ก็งานเยอะตารางแน่นแทบจะไม่มีเวลาอะไรแล้วขอเวลาหน่อยสักครึ่งวันได้ไหม นอนเฉยๆแต่วันนี้เราจำเป็นจะต้องถ่ายเพราะวันนี้มันที่7เดือน7นะครับก็ให้ช้อปปิ้ง Lazada นะครับแล้วก็ Shopee ก็จะมีของถูกให้ท่านนะไม่ใช่7เดือน7นะปกติคือ1เดือน1 2เดือน2 3เดือน3 4เดือน4 5เดือน5แล้วก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมันเป็นวันที่สำคัญอะไรแต่ว่า7เดือน7สำหรับผมเนี่ยมันคือเป็นวันที่พิเศษสำหรับผมเพราะว่ามันคือวัน RX-7 Day ก็จะมีกิจกรรมทั่วโลกต้องบอกว่าทั่วโลกนะเพราะว่าคนที่ชอบ RX-7 เนี่ยหรือว่าคนที่คลั่งไคล้ในเครื่องโรตารี่เนี่ยมีทั่วโลกเลยทีแรกก็ว่าจะนัดเพื่อนที่ขับ RX-7 สัก 3-4 คันอะไรเงี้ยไปขับรถเล่นถ่ายรูปตอนกลางคืนแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไปเช็คกันใน Facebook เนี่ยก็มีพี่ๆน้องเขาไปจัดกันอยู่ที่ CDC นะก็น่าจะมี RX-7 หลายคันนะครับแล้วก็ล่าสุดไปถ่ายกับพี่บี้ลูกน้องพี่บี้อ่ะทีมงานพี่บี้เขาแบบส่ง DM มาโพสต์รูปเจ๊แดงแล้วก็ขอบคุณครับอะไรเงี้ยชอบ RX-7 พี่เบียร์มากอะไรเงี้ยคือทำไมคนถึงชอบ RX-7 มันก็หลายเหตุผลนะเดี๋ยวจะไปดูกันเราก็รู้สึกว่าคนชอบ RX-7 น่าจะเยอะเพราะว่าชอบรถ JDM รถ 90 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปงาน RX-7 เขานัดกัน4โมงแต่งงมากเลยนะ4โมงวันศุกร์วันนี้วันศุกร์นะ7เดือน7วันศุกร์นะแล้วก็รถติดมากแล้วก็อย่างที่รู้กันเซเว่นเนี่ยขับรถติดๆก็น่าจะลำบากไงนัด4โมงแล้วจะยังไงนี่อะไรวันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร7เดือน7ช้อปปิ้งยัง Lazada เหรอปกติช้อปปิ้งไหม จริงเหรอ ทำไมวะเฮ้ยหัวเราะอะไรวะเนี่ย ช็อปป่ะช็อปป่ะสารภาพมาช็อปป่ะ ทำไมมันถูกกว่าปกติเหรอคือวันที่แบบ1เดือน1 2เดือน2เขายอมขาดทุนเหรอ อ๋อเหรอ งั้น7เดือน7ปีหน้าใครที่มาพักโรงแรมหัวช้างได้คืนละ7บาท7ห้องพูดเล่นนะ ไม่แล้วถ้าเกิด image ผมเนี่ย image พี่เบียร์เนี่ยก็จะมีน้องๆทักมาเวลาขับรถผ่านไปแล้วมีรถขับคล้ายขับคาเนาะ G Class เนี่ยประจำเลยมันแม่งมี G Class อยู่คันหนึ่งเว้ยสีดำแล้วก็ทะเบียน77และทุกครั้งที่แบบเหมือนแบบเขาเห็นคันนั้นมาเขาต้องทักมาหรือส่งรูปมาว่ารถบ้านพี่เบียร์ใช่ไหมทำไมคนต้องคิดว่า77เป็นรถบ้านผมหมดวะหลายๆคนก็ถามว่าทำไมต้อง77คำตอบก็คือไม่มีหรอกมันแค่ป้ายแรกที่ได้เป็นป้ายสวยๆที่ได้จากคุณป้าสมัยก่อน มันไม่แพงอะเนาะคุณป้าไปซื้อมาให้เนี่ยมันเป็นเลข77เท่านั้นเองแหละแล้วเราก็เลยแบบทำให้มันเหมือนกันทั้งบ้านมันจะได้จำมันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความหมายพิเศษหรอกแต่สำหรับเราเนี่ยไอ้ความพิเศษของเราก็คือว่ามันคือ Rotary Day หรือว่า RX-7 Day นะครับตอนนี้ก็เวลา 4 โมงนะและนัดสมยศ 4 โมงตรงเรื่องนี้บอกเร็วๆเข้ามาเร็วทำฟอร์มเยอะเถอะอะไรบอกวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะเราเปิดรายการใหม่ด้วยนะอ่ะปกติไลฟ์สไตล์เนาะอันที่ 2 คือรถเขาลาโก้นะครับอันที่ 3 คือเบียร์เคลียร์บินซึ่ง on แล้ว EP แรกไปติดตามดูนะครับสนุกมีกิจกรรมด้วยและอันสุดท้ายคือเพิ่งคิดได้เมื่อวานรายการใหม่ชื่อว่าเบียร์ชวน work คือว่าเราเคยทำ working space มานึกออกปะถ่ายแต่เฉพาะงานเราเนี่ยบางทีคนดูเขาก็เบื่อแค่มีโรงแรมกับมีร้านอาหารอาจจะเบื่อเขาอาจจะอยากเห็นธุรกิจอื่นๆเมื่อวานก็เลยเริ่ม EP ไปถ่ายมาแล้วก็คือว่าเป็น EP ของบี้เดอะสกาถามว่าเขาทำงานอะไรก็คือว่าเราจะไปถ่ายคนหลายอาชีพว่าทำงานอะไรและหนึ่งในนั้นก็จะมีพี่บิงด้วยนะอ้าวก็เป็นไม่ต้องเป็นเจ้าของกิจการแต่ว่าเป็นอาชีพหนึ่ง EP หน้านี่ใบให้เป็นเซลล์ขายรถแต่ EP ได้ถ่ายไปนะพี่บี้เดอะสกาไปดูนะผมรู้สึกว่าถ่ายไปแล้วรู้สึกว่าคิดว่าคนดูคงได้อะไรอะจากพี่บี้เนี่ยไม่ใช่จากเรานะเป็นมุมที่แบบไปคุยกับคนทำธุรกิจหรือทำงานแล้วเราก็อาจจะแบบรับความรู้จากเขาแล้วบางอย่างผมก็แชร์ประสบการณ์ของเราให้เขาฟังอะไรเงี้ยแล้วคนดูก็ฟังกันไปพร้อมกันเลยว่าเราคุยอะไรกันบ้างนะก็อย่าลืมติดตามกันอยู่ไหนสมยศนะนัดกี่โมงอะ อ้าวสัตว์ถามว่านัดกี่โมงเฮียพูดเรื่องอื่นอีกนัดกี่โมง แล้วมากี่โมง
4 โมง 4 โมง
ตรงไหม
ตรงตั้งแต่ที่อยู่รถแล้ว
แล้ววันนี้มี
เรียกมาประชุมเหมือนกันทำไมแต่งตัวแบบ
นะฮะประชุมเมื่อเช้าเมื่อคืนคุยงาน
เดี๋ยวนี้คุณไลฟ์สดแล้วคุณไม่ค่อยตอบผมในนี้เลยนะครับคุณ
อ่านไม่ทัน
<laughs> แม่งข้ามดูแล้วแม่งข้าม
ข้าม วันนี้มีงานอะไรรู้ไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่มีอีเวนต์แล้วเนี่ย
ไม่ใช่วะ
พูดเฮียเนี่ยนี่เจอหน้าบ่อยมากเนี่ยเจอหน้าบ่อยมากเนี่ยเอาจริงนะ
ฮะ ก็บอกย้ายไปอยู่บ้านท่านแล้วไง
ไอ้เฮียเจอหน้าบ่อยกับแม่กันเนี่ย อ่ะพูดถูกป่ะ
<laughs> ไม่เจอหน้าแม่เลย
จะพูดถูกป่ะ อีกแป๊บนึงเจอหน้าบ่อยกับเมียแล้ว
โอ้โหเจ๋ง
อ่ะเดี๋ยวเราพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปนะครับทั่วโลกพี่มันทั่วโลกแล้วเดี๋ยว
นี่ทั่วโลกเหรอ
พอเดี๋ยวขึ้นรถไปเนี่ยตอนขาไปเนี่ยรถจะน่าติดเดี๋ยวผมจะให้สมยศเล่าเรื่องประวัติรถมาสด้ารวมถึงประวัติ RX-7 ว่าความเป็นมาแต่ละรุ่นเป็นยังไงตำนานมาสด้านะครับรีบค้นข้อมูลเลยเฮียเดี๋ยวพูดไม่ได้
คิดอะไรเปิดห้องให้กูนอนข้างบนเลยก็ได้นะ
แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยนี่นั่งรถผู้บริหารอะไรแต่งให้มัน
แต่งชุดนี้ไหมล่ะ
ได้ปะ
นี่ไงผมแต่ง
เอาหยดน้ำตาโฟอีฟ
เอาแกโควิดมาอีกแล้ว
ช้าลงหน่อยได้ไหม
หน้าเราหน้าฟังสนีอะดูแล้ว
ขออ่ะอัศนี
รุ่นเราต้องฟังสนีไมโคร
เฮียทำไมบูลลี่ยุค90ด้วยวะ
รุ่นเรามันควรฟังอย่างนั้นเว้ยไม่ควรไปโฟอีฟ
อ๋อเหรอไม่ค่อยเข้าป่ะวะ
ไม่ค่อยเข้า
อ่ะบูลลี่โฟอีฟเหรอ
โฟอีฟสวย
ไม่ใช่ไง
บอกเลยแต่รุ่นเราไม่เหมาะกับโฟอีฟ
เข้าคนไหนโจลินแน่
เอ้ย
1 hour later.
ดูมัน หลับด้วยเฮีย ถึงแล้ว เฮ้ย แล้ว ฮะพัทยา เฮ้ยหลับไปเรื่องเป็นราวเลยเชี่ยนั่งมาชั่วโมงนึงผมก็หลับเมื่อกี้หลับไปได้นานมากชั่วโมงดิ รถติดมากอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่โชว์ดีซีนะครับ
รัชดานี่
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะลงไปที่โชว์ดีซีนะครับเขาจัดงานที่โชว์ดีซีนะ
Look in my eyes, she got her hands in the sky. Oh, what a wonderful life. Ride to ride, just in the rush of BI. I'm with the Tokyo vibes, breaking the law. All of the beef is A5. Who gonna eat it tonight? I can rebuy. Tell me you ready to ride. Tell me you ready to skirt, skirt, skirt. Soup Brioni, I know you see it on me. Girl, take my number just in case you.
เฮีย มานี่มารีวิว รถอะไรกัน
รถสไลด์ ไอ้เฮียดูรถสไลด์เขาก่อน
โดโชว์เครื่องเสียงหน่อยดิ
โอ้ไอ้เฮียนี่รถบันเทิงนี่
โอ้โห
ขับคันนี้เข้างานไหม ฮะ
เอาท่าทองซานหน่อยท่าทองซานหน่อย ตอนนี้คนในงานเขาบอกทำไมมึงไม่เข้าไป
เออใช่ทำไมกูไม่เข้างานวะ
ที่มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปตะเกิด
เดี๋ยวจะ ทำคันนึง
โอ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาจริงนะ
ฮะ
แค่ตัวนี้วันนี้
อะไร
ทำไมมันเหนื่อยกว่าทุกวันเลยวะ
คุณเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้นี่สีแบบ สีสดมากเลยอะ สวัสดีครับ สีสดมากสีสดมาก
飛びたい。今すぐ飛びたい。
Yo, OK レスター増えてく成果。
พี่คนนึงเขาบอกให้เรียกมาครับ
ไม่ พี่นั่งรถเมล์มา
อ่ะกูไม่เกี่ยวนะ
มึงไม่เกี่ยว
อะไรกูไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวก่อนไม่เนี่ยมาถึงอะไม่ดูรถเลย
เนี่ย สวยอะ
อะไรสวยรถหรืออะไรอ๋อเหรอแจกไอจีไหมครับปั๊บเลยครับ
รถสวย
MM ครับ
YOS ค่ะ
อะไรนะครับ ILD
กดเร็วกูอีก
UCK
เฮียพ่อมาว่ะ
นี่นะครับได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปให้นะ
<laughs> นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรนะ
นู่นยืนชี้อยู่นู่น
ใครชี้กู
พ่อ
เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงทำงานอยู่แป๊บนึงมันทำงานอยู่เดี๋ยว
กลับ
พี่
อุ้ยตายลูก
เรียกลูกแล้ว
อุ้ยตายหนูเอ้ย
เรียกลูกแล้ว
นี่เหลือเมืองพุทธ
เรียกลูกแล้วอ้าวอีกคนนะครับชื่ออะไรครับ
เนี่ยมันถ่ายมันอายเขาพี่ร้าน
FE ครับ FE
RIN
R I เอ้ยมือสั่นว่ะ
ลินวีลินไม่ใช่
เอาไม่ใช่อันนี้ใครฮะ
ไม่รู้ใครเหมือนกัน
แต่คนนี้ก็สวยอยู่นะฮะ
บ้าวไอ้ทิศ
อ๋อ
เนี่ยตั้งแต่ไปติดฟิล์มเนี่ยเราเนี่ยไม่แบ่งกูเลยเนี่ยรู้
แม่เพียฟิล์มกันเสือนก็ไม่ใช่อะไร
แม่งก็รู้ไม่ ฟิล์มกันเหมือนกันเลยเนี่ย
นี่ดูดิถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ออกช่องนะออกช่องนะ
ถ้าพี่เขา DM ไปอย่าไปตอบนะคะลูก
กูไม่เคย DM
ฮะ
กูไม่เคย DM ก็ไม่เต็มที่ก็ขออนุญาตแบบขอออกช่องอะไรไง
ถ้าพี่เขาไม่ DM เอาไหมล่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวโอเค
แล้ว
อันนี้มางานอะไรครับรู้ป่ะครับ
ไป
เซเว่นอะไร
เซเว่นเซเว่นวันนี้มันเท่าไหร่
เซเว่นเซเว่นอยู่ด้านหลังค่ะเมื่อกี้พี่เห็นไหมตัว
RX7
วันนี้วันที่7 ใช่ไหม
อ๋อ
7 เดือน 7
เดือน7 ใช่ไหม ลาซาด้าซื้อยังเมื่อคืน
ไม่ได้ซื้อค่ะเราพี่เบียร์มาซื้อให้อยู่
เหรอ
อ้าว
อะไรนะเอาเรารู้จักชื่อด้วยเหรอ
อย่าคิดว่าแต่งตัวดีแล้วมีตังค์กันนะคะเอาละพี่เบียร์ซื้ออะไรน้องเขาอะ
จักชื่อด้วยฮะ จริงๆพี่ก็มีครอบครัวแล้วครับแต่ว่าพี่ก็
อะไรนะ
อะไรนะเราก็ซื่อสัตย์
โถ่ไอ้สัตว์บอกมีครอบครัว
ชอบคันไหนครับ
คันนี้ค่ะ
ฮะ
ชอบคันนี้ใช่ไหมทำไมถึงชอบคันนี้ครับ
แล้วชอบคนไหนคะ อ่านไอสัตว์เด็ก
ไปยืนข้างๆเขาที่สูงเท่าเขาหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
ไอ มันสูงไงกูก็เกาะมึงไว้ก่อนไงแล้วเดี๋ยวที่ร้านแม่งก็ถ่ายกูไปลงเนี่ย
พี่ๆคนไหนเขาพามาครับ
พี่นิกกี้ค่ะ
พี่นิกกี้ณฉัตรเหรออ๋อไม่ใช่นิกกี้
อย่านะ
เฮ้ยแกล้งบ้าแกล้งบ้าแกล้งบ้าแกล้งสวนบ้า
อ้าว โทรหามันดิ
แกล้งมันแกล้งมันเดี๋ยวแคปหน้าจอ
เอาจริงนี่น้องเขายืนนานแล้วนะ
ไม่เป็นไรยืนได้ป่ะครับรีบไปไหนป่ะเหรอ
มีสักร้อย มีสักร้อยสองร้อยไหมครับพี่ยืมตังค์กลับบ้านหน่อยครับ
ไอสัตว์ยืมตังค์เขาด้วยอ่ะยืมตังค์แล้วอ่ะใครปิดไฟวะแม่งมืดวะ
เราถอดแว่นเถอะ
อ๋อ
6 โมงแล้วใส่ตั้งแต่8 โมงแล้ววันนี้
เหรอ ถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะจะดีนะมึง
ออกตัวก่อนด้วยไอ้สัตว์
น้องสวัสดี น่ารักน่ารักว่ะทำไมต้องทำเสียงสองเสียงสามอ่ะ
ทำไมต้องทำเสียงหล่อวะทำไมต้องทำเสียงหล่อวะ
อะ ชอบเนี่ยเอามาแล้วชอบหมาไหมครับ
น้องไลล่า
รู้จักด้วยเขาติดตามคุณอยู่อะ ให้ในล่าไปคอมเมนต์ไอจีไอสัตว์คืออะไรวะในล่าเอาคอมเมนต์
กูว่ามึงเนี่ยแหละ
ในล่าไม่เคยคอมเมนต์กูเลยเนี่ยเฮีย โอเค เจอกันเจอกัน
แล้วก็อะไร
ทำไมเวลามางานรถอะเหนืออื่นใดคือทำไมจะต้องทักแบบสาวๆก่อนเพราะอะไรวะ
นายบอกเลย เฮียนาย เพื่อนมีเยอะแล้ว
นี่ส่วนใหญ่จะเป็น
โอ้ยสวย
FD กับ FC
เฮ้ยคนนี้สวย
เล่าประวัติเซเว่นให้คนดูฟังหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
เราประวัติสองคนเมื่อกี้ดีกว่าประวัติสองคนเมื่อกี้ดีกว่าเยอะ
อะไรนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเลย
โอ้ยดีดี
เซเว่นมีสามรุ่นสี่รุ่นมั้งวะ
ใช่ใช่
ไหนพี่ร้านไหนวะ
ไปล่ามาดิ
เรียกพี่ร้านมาดิแต่ส่วนใหญ่คนเขาจะใส่ทะเบียนเลข7เลขอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
เรามาดูข้าวโพดเดี๋ยวเขาเรียกข้าวโพดป่ะข้าวโพดมันข้าวโพดอันนี้อยากได้อยู่ นี่ไอ้เหี้ยทำงานเร็ว
อ๋อ
ทำงานหน่อยเหี้ยหาเงินเลยเปลี่ยนไหมวะ
โอ้หักเงินด้วย
พี่ร้านทำงานเร็ว
เออมันเรียกทำงานดิ เฮ้ยคันนี้สวยใช่เหรอ
รถเก่าผม รถเก่าผมที่จีบเมียเลยใช่ใช่ไงตอนนั้นมันก่อนมันไม่มีนี่
เอ้ยเขาก็เหมือนพี่เบียร์เลยนี่ใช่ป่ะ
เขาใส่อันนี้
อ๋อ
ใช่ใช่เฮ้ยเชี่ยคนละคันว่ะ <laughs> ไม่รู้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แม่งก็เรียกกูมามั่วซั่วไปหมด
นี่เขาบอกคันนี้ขับมาจาก
คันนี้ล้อสวยอ่านเนี่ยมึงเรียกกูมาทำงานให้ดูล้อคันนี้มึงเดินหนีกู
อันนี้มาจากประเทศอะไรกูถามใครได้บ้างวะทำงานก่อน
พี่ปอบอกใช้งานหน่อย
ทำงานก่อนขับรถอะไรมาครับ
ขับรถธรรมดามาจ้ะ
อีซูซุไหม
เอาเซเว่นไหนมีตั้งหลายคันไม่ใช่หรอ
โอ้ขายจริงหมดแล้วค่ะ
เอาขายแดกแล้ว
ขายแดงหมดแล้ว
พี่ร้านคันนี้มาจากไหน
โอ้มาจากสิงคโปร์ขับมา
ขับมาเหรอ
สิงคโปร์นี่โตกไหม สิงคโปร์โตกเหรอ
ไม่ใช่
สิงคโปร์นี่แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
คนสิงคโปร์
อ๋อคนสิงคโปร์
อ๋อ
โอเค วอไอ้นี่
ไม่ใช่ แล้วพอพูดภาษาอังกฤษเหมือนเพิ่งแตกลังเลยตอนนี้
ไม่ใช่ Drive from Singapore
อังกฤษเซินเจิ้นด้วยตัวนี้
อ๋อ 7 day โอเคเขาขับมาจากสิงคโปร์
เออ
มึงเนี่ยครับ
ขับจากแค่นี้ข้างบน
ไอสัตว์ เม่งจ่ายมานี่มึงบ่น
ใช่
แม่งใช้ขับปากซอยเนี่ย
แค่ตรงนี้เองยังไม่ถึง100 เมตร
ไอ้เหี้ยล้อชิบหายรถเลยไม่รู้
ข้างในเขาบอกเขาดูแบบเนื้อออกป่ะรถใช้งานอ่ะ
เฮ้ยแต่เขาขับมาได้เขาเก่งอ่ะ โอ้
เมื่อกี้เขาถามผมว่าจะท้าขับไปสิงคโปร์ไหม
โอ้ thank โอ้
เล่นด้วยไหมเล่นด้วยไหม
ไม่สนุก
อ๋อสติ๊กเกอร์ your sticker โอ้ thank you thank you ไปอ๋อ
โอ้ thank you
เราก็เดินดูรถที่จับจับหน่อยสับนี้แม่งไม่ค่อยมีใครพูดว่ะจับจับ
จับจ้า
ดูนะครับดูนะครับช่องนี้นะครับ
เฮ้ยชอบคันนี้คันนี้สวยอ่ะ
เปิดเขาหมดเลยนะครับ
เออ
ไม่ขออนุญาตด้วยเจ้าของรถอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
สวยอ่ะ
ของวิทยาศาสตร์เปิดเขาหมดเลยนะครับ
Look my name, look my name 見失うな足元を梅雨明けすぐだぜまるでライカワイドショーチェンジしていこう 24 Go チェンビバリーに Go テ夢見る少年結果出してガヤもチンもそばに腰掛けペンを握る前に深呼吸
ยังไง
毎日がバースデーこれが俺のやり方これが俺のやり方ギラギラ輝くスポットライト時よこれさえ聞けば嘘っぱちトリコ。
ก็ปีละครั้งนะครับของคนที่รัก
โอ้ยแต่สวยสวยหลายครั้ง
RX-7 ทุกคนพี่ๆน้องที่อยู่ที่งานทุกคน
อืม
คือโบกพวกนี้เพราะมันใกล้มากเขาเรียกว่ามีความชอบ
ใช่ครับ
RX-7 ทุกคนมันเป็นรถที่มีเสน่ห์ขับมาจากสิงคโปร์เพื่อมางานนี้นะ
โอ้ย เฮ้ยคนนั้นโคตรเก่งเลยอ่ะเออเขาขับเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ ก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่เปิดไฟให้
ทำไมเออใช่
นั่นแหละครับก็
ความสนุกสนานครับวันนี้
เรา ก็มาถ่ายให้คนที่ชอบ RX-7 ดูเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่ คนที่ติดตามเราช่องนี้ก็ชอบรถเยอะ RX-7 เยอะพี่ยศทำไมถึงชอบเซเว่น
ใช่ใช่น้องๆชอบรถ เฮ้ยผมชอบเสียงเครื่อง
ฮะ
ผมชอบเสียงเครื่อง
เพราะ
มันเพราะเดียวมันแป๊บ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 
บางคนก็บอกเซเว่นใช้แล้วเปราะแต่ว่าเรานี่ขับมาโอ้โหสมยศนี่ว่าวเกียร์อะไรยังไม่เคยพังเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เคยว่าว
ไม่หมายถึงไม่เคยพัง
เฮ้ยไม่เคยพังจริงคันนี้แบบอึดจริงเป็นครั้งแรกที่แบบ
อืดมาก เฟืองท้ายแตกไปหลายรอบแล้วพังเลยและที่สำคัญเราใช้น้ำมัน
ใช่
E20 ของบางจากนะครับ
ถูกต้องครับคุณภาพ ดี
E20 S Evo
แรงคุ้ม
แล้วเดี๋ยวก็เรามาติดตามดูว่าเราจะพาคันนี้ไปไหนต่อเดี๋ยว
ใช่ครับผม
จะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยหรือเปล่า ตอนนี้มี2คันเนาะตอนนี้มีแค่2คันเนอะ90เนาะจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยหรือเปล่ารอดู
หรือ 7 เดือน 7 ปีหน้าจะมีน้องชายเขาเพิ่มอีกไหม
อาจจะมีหรือเปล่านะ
อาจจะมีลูกชาย
เมื่อกี้โดนปั่นเยอะเหลือเกินนะ
ผมว่า
รอติดตามกันนะครับ
น่าจะเห็นปีหน้าแหละดูแล้ว
รอติดตามกันนะครับเดี๋ยวให้สมยศไปอาบน้ำก่อนนะ
ใช่ครับผม
กูด้วย
อย่าว่าแต่ใครเลยครับ
เจอกันบ๊ายบาย
ตากล้องด้วยบ๊ายบายขอบคุณครับ
どうさせ。
私のゴースト。
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.